นี่เตย เธอทำงานแย่มาก เป็นฝ่ายบุคคลได้ไง ทำไมไม่เช็คประวัติก่อนจะรับคนมาทำงาน
เออเตยก็ตรวจสอบดีแล้วนะคะ แต่ว่าเตยลืมเช็คประวัติว่าเขาเคยติดคุกอะค่ะ
โอ๊ย ก็นั่นแหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอพลาดได้ไงเนี่ย หืม เธอนี่สับเพ่ามากเลยนะ
เออเตยขอโทษค่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดีคะ รับเข้ามาทำงานแล้วด้วย
ก็ใช่ไง รับเข้ามาแล้ว ถ้าท่านประธานทราบนะ ฉันซวยแน่ เอางี้ ทำตามที่ฉันบอก มันทนไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ลาออกไปเอง
คุณปัดมีแผนอะไรเหรอคะ
เชื่อฉันได้ผลชัวร์
เออนี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับ เออนี่คุณปัดกับคุณเตยมีอะไรกันหรือเปล่าครับ ทำไมคุณปัดกับคุณเตยดูเครียดกันจังเลยอะครับ
เออไม่มีอะไรค่ะท่าน
เออพอดีเตยมีนัดสัมภาษณ์แล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ
เออครับ
เออดิฉันมีนัดประชุมด่วนนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เออตามสบายเลยครับ
นี่ ฝากไปเก็บที่โต๊ะฉันที ฉันมีประชุมกับคุณก้าวต่ออะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ให้ที่โต๊ะนะครับ
เตย กระเป๋าฉันหายอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ย เมื่อเช้าก็ไว้ที่นี่อ่ะ
มันจะหายไปได้ไงอะแม่บ้าน แม่บ้าน
แม่บ้าน
คะ มีอะไรเหรอคะ
พี่เห็นใครเข้ามาในห้องทำงานนี้ไหม
เออก็เห็นรปภนะคะ เอากระเป๋าโน้ตบุ๊กมาวางให้คุณปัดตรงเนี้ยค่ะ
ต้องเป็นรอพอแน่เลยอ่ะ ไป เตยไปกับฉัน นี่รปภฉันฝากกระเป๋าโน้ตบุ๊กไว้แป๊บเดียว กล้าขโมยของในกระเป๋าฉันเหรอ
เออเปล่านะครับ ขของอะไรครับผมไม่รู้เรื่อง
อย่ามาโกหก ก็เห็นอยู่ว่าของมันหายไปอ่ะ นี่ฉันไม่น่าให้โอกาสคนอย่างนายมาทำงานเลยนะ
ใช่ ฉันรู้นะ ว่านายเคยมีประวัติอะแต่ก็คิดว่าจะกลับตัวกลับใจ ฉันก็เลยลองให้โอกาสดู
แต่พวกฉันก็คิดผิดที่ให้โอกาสคนอย่างนาย
ก็อย่างว่านะ คนเคยเคยมาก่อน มันก็ยากจะกลับใจ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งให้ท่านประธานทราบว่านายเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน
ถ้าถ้าท่านรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนท่านจะให้ผมบอกเหรอครับ ผมขอร้องนะครับอย่าอย่าบอกท่านเลยนะครับคือ ผมกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆอ่ะ
ขอให้กลับตัวกลับใจได้จริงๆเถอะ ไม่ใช่แค่ลมปาก
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ เฮ้ย ขนมเบรกหายไปไหนสองชิ้นน่ะ ต้องมีคนเอาไปแน่ๆเลย ปัด เกิดเรื่องอีกแล้ว ไปกับฉันเร็ว
อะไรอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ ฉันขอดูกระเป๋านายหน่อยได้ไหม ฉันเห็นกระเป๋ามันตุงๆอ่ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในกระเป๋านายแน่เลย
กระเป๋ากล่องข้าวผมเหรอครับ
ใช่
เตย ค้นเลย จะได้รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไร
นี่ไง ขนมเบรกของห้องประชุมที่หายไปอ่ะ
เออ ขนมกับน้ำนี่ไม่ใช่ของผมนะครับ
ใช่ มันไม่ใช่ของนาย แต่มันอยู่ในกระเป๋านายอะหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าวันนี้เราจับหัวขโมยได้อีกแล้วไงล่ะคะคุณปัด ขนมกับน้ำแพงๆแบบเนี้ยรอพออย่างแกจะมีปัญญาไปหาซื้อมากินเหรอ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธาน ให้ท่านประธานจัดการแก
ไม่ต้องไปบอกท่านหรอกครับ รบกวนใจท่านเปล่าๆเรื่องแค่นี้เอง งั้น ผมขอลาออกครับ
ดี ลาออกซะได้
ก็ดี
เมื่อกี้ใครพูดว่าจะลาออกครับ
อ๋อ ใกล้รอพอเนี่ยค่ะ ไว้ใจไม่ได้ ถ้ายังอยู่ที่เนี่ย บริษัทเราไม่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณทุกคนตามไปพบผมที่ห้องแล้วกันนะครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ เตยกับคุณปัดจับได้สองครั้งแล้วล่ะค่ะว่ารปภคนนี้ขโมยของ
ครั้งแรกขโมยกระเป๋าตังค์ดิฉันไปค่ะ
ครั้งที่สองก็ขโมยขนมเบรกกับน้ำไปค่ะ
จริงเหรอรปภ แต่เท่าที่ผมสังเกตพฤติกรรมคุณเนี่ยคุณก็ดูเป็นคนดีมีน้ำใจนะ
เอ้าเพิ่งเดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาไปไว้ที่ไหนครับเนี่ย
ห้องเก็บของในออฟฟิศนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
หนักไหม
กินด้วยกันไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ
แบ่งให้ เอาเถอะพี่ที่บ้านผมมีอีกเยอะ
เออ ก็งั้นงั้นก็ได้ ไม่เกรงใจนะ
ครับพี่เอา
ทั้งถุงเลยได้ไหม
เอาเลยครับ
<laughs> ขอบขอบคุณนะ
ผมว่าพวกคุณสองคนน่าจะมีอะไรปิดบังผมนะ
เออคือว่า รปภคนนี้เคยติดคุกมาก่อนนะคะ เออแต่คุณก้าวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเขากำลังจะลาออกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ขอโทษนะคะคุณก้าวที่รับคนไม่ดีเข้ามาทำงานในบริษัทนะคะ โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบประวัติให้ดีซะก่อนนะคะ
แต่ผมว่าที่พวกคุณสองคนกำลังทำอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับคนผิดนะครับ ผมรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น รปภไม่ได้เป็นคนทำหรอกครับ
ฝากมาเก็บที่โต๊ะฉันทีฉันมีประชุมกับคุณก้าวต่อ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปวางไว้ให้ที่โต๊ะนะครับ
อ่ะ ไหนเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ ว่าทำไมเคยติดคุกมาก่อน
คือ ผมมีแม่พิการนะครับขาขาด แล้วก็มีขี้เมาในซอยครับมันชอบ ล้อผมตั้งแต่เด็กจนโตครับว่า ลูกไอ้ด้วนลูกไอ้ด้วน แล้ววันนั้นผมก็จิบมานิดหน่อยครับ ครับเมานั่นแหละครับ แล้วคืนนั้นฝนมันตกหนักอะครับ พื้นมันก็เลยลื่น แล้วคนที่โดนผมต่อยเขาก็เลยลื่นล้มหัวฟาดพื้นนะครับ เลยพิการเป็นอัมพาตครึ่งซีก แต่ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาต้องพิการนะครับ ครอบครัวเขาก็ไม่ยอมเอาเรื่องผมให้ถึงที่สุดนะครับ แต่ ผมก็ผิดจริงๆนะครับ ก็เลยติดคุกไปสองปี พอผมออกจากคุกมาก็ หางานทำไปหลายที่เลยนะครับ แต่ว่า ไม่มีใครรับเลยครับ ก็ มีที่นี่นี่แหละครับที่รับผมเข้าทำงาน ผมก็ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าผมต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับคนที่ ผมต่อยเขาอะครับ เพื่อเป็นค่ากายภาพบำบัด แต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนกลั่นแกล้งแบบนี้ครับ
คุณปัดกับคุณเตยว่ายังไงครับ
ก็ดิฉันกลัวว่าถ้าคุณก้าวรู้ว่าเราสองคนรับคนแบบนี้เข้ามาบริษัทจะเสื่อมเสียค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรา ก็เลยหาวิธีทำให้เขา ลาออกไปอะค่ะ
นี่ผมเคยพูดเหรอ ว่าบริษัทผมจะไม่รับคนเคยติดคุกเข้าทำงาน
เออ ไม่เคยค่ะ
ผมดีใจนะ ที่ได้ให้โอกาสคนที่เคยทำผิด ได้กลับตัวกลับใจ ขอแค่รู้จักผิดชอบชั่วดี ทำผิดแล้วยอมรับผิด มันไม่มีใครบนโลกนี้หรอกที่ไม่เคยทำผิด จริงไหมครับคุณปัด คุณเตย
เออฉันขอโทษนะที่ใส่ร้ายเธออะ
ฉันก็ขอโทษนะ ที่ฉันทำไปก็เพราะว่ากลัวตัวเองจะมีความผิดอะ
พวกเราสองคนขอโทษคุณก้าวด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น
พวกคุณสองคนจำไว้นะครับ หากสังคมไม่ให้โอกาสคนเคยทำผิด ยังไงสักวันก็ต้องกลับไปทำผิดซ้ำเพราะไม่มีรายได้ เพราะการไม่มีรายได้เนี่ย มันก็เหมือนถูกบังคับให้ในตัวนะครับ แล้วก็ คนที่เคยต้องโทษไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาเป็นคนดีไม่ได้นะครับ คนพ้นโทษออกมาเนี่ยเขาก็ต้องการมีงานทำ เพราะเขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ถ้าเรามอบอาชีพที่สุจริตให้กับเขาเนี่ย เขาก็จะไม่กลับไปทำซ้ำอีก
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจคนอย่างผม
ไม่เป็นไร แล้วก็พรุ่งนี้นายไปเซ็นเอกสารเตรียมบรรจุเป็นพนักงานประจำได้เลย
ขอบคุณครับ
เออคุณปัดคุณเตยเดี๋ยวผมฝากคุณจัดการให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบจัดการให้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับท่าน ผมจะมีงานประจำทำแล้วใช่ไหมครับ ชีวิตผมจะได้ดีขึ้น ผมจะตั้งใจทำงานนะครับ
งั้นผมขอให้คุณประสบความสำเร็จกับชีวิตใหม่นะครับ
ครับ
ทำไมคุณไข่มุกต้องให้เรามาสัมภาษณ์เองด้วยเนาะ เอช อาร์ ก็มี
ก็อย่างที่คุณมุกบอกแหละพี่พึ่ง มันต้องตรงกับสายงานอะมั้ง
คุณโมคะ เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาสัมภาษณ์งานนะคะ เอช อาร์ เขาสัมภาษณ์เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่ทางเทคนิคเบื้องลึกค่ะ เอช อาร์ เขายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่จะให้มุกไปสัมภาษณ์เองคือมุกก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะคะพี่โม
อ๋อ ได้เลยค่ะ ไว้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะคะ ท่านประธานเพิ่งจะให้คุณไข่มุกมาทำงานใหม่ๆ คุณมุกค่อยๆปรับตัวไปก่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องรีบกดดันตัวเอง
ก็นั่นแหละค่ะพี่ ไหนช่วงนี้เราจะต้องเร่งหาคนให้ทันงานลูกค้าอีกค่ะ ยังไงช่วงนี้มุกฝากพี่โมด้วยนะคะ
ค่ะ
นะมาว่าไง
เออขอโทษนะคะ คุณโมใช่ไหมคะ
เอ้า นั่งสิ จะยืนค้ำหัวพวกฉันทำไม
ค่ะ เอองั้นดิฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ
โอ๊ย ไม่ต้องเสียเวลา เอาแฟ้มประวัติมาให้ฉันดูเลยดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะ
นี่เธอสักด้วยเหรอ
อ๋อ ค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ
ฉันว่ารอยสักพวกเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาในการทำงานของคุณนะ
อ๋อ ไม่น่าจะเป็นปัญหานะคะ ถึงดิฉันจะสักมา แต่ฉันก็ทำงานได้นะคะ
ขอโทษนะคะ ตำแหน่งที่คุณสมัครมาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ฉันว่าบางทีคุณต้องดีลงานกับลูกค้านะคะ บริษัทคงไม่กล้าให้คุณไปพบลูกค้าแน่ๆเลยอะค่ะ เพราะฉันคิดว่าลูกค้าเขาคงจะมองในแง่ลบมากกว่าแง่บวกอะค่ะ
อืม ไม่นะคะ คือดิฉันก็ดีลมาหลายเจ้าแล้ว ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยค่ะ กลับกัน บางคนกลับชอบซะด้วยซ้ำ ลองดูผลงานดิฉันก่อนไหมคะ
ไม่เสียเวลาดีกว่าค่ะ เชิญคุณกลับไปดีลงานกับลูกค้าที่เขาชอบรอยสักคุณน่าจะดีกว่า
เออนี่คุณจะไม่ดูผลงานของดิฉันก่อนเลยเหรอคะ คุณไข่มุกเขาก็เห็นผลงานของดิฉันแล้วนะคะ เขาโทรมาเร่งให้ฉันรีบมาสัมภาษณ์ที่นี่ทันทีเลยนะคะ
งั้นพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เออพี่โมคะเดี๋ยวกันค่ะ
คะ
คือมุกจะฝากพี่โมพิจารณาคนที่จะมาสัมภาษณ์งานในพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ไข่มุกได้ข่าวว่าผลงานเขาดีจริงๆค่ะ มุกเองก็แอบโทรไปจีบมาแล้วค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โม เอาไงดีอะ
เอาเป็นว่าเธอก็มาเริ่มงานเลยแล้วกัน
อืม แต่เวลาเธอไปเจอลูกค้าก็แต่งตัวให้มันมิดชิดหน่อยละกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปได้แล้วป่ะ
ฉันไม่ชอบเลยคนมีรอยสัก หน้าตาก็ดี แต่สักอะไรก็ไม่รู้ เลอะเทอะไปหมด
นั่นน่ะสิ ชอบพูดว่าเป็นงานศิลปะศิลปะ ฉันว่าเลอะเทอะไปหมดมากกว่า ตอนสาวๆอ่ะมันก็ดูดีอยู่หรอก แต่พอแก่ตัวไปฉันว่ามันไม่น่าจะดูดีแล้วนะ
เออ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ พี่ถึงไม่ชอบคนมีรอยสักไง
เสร็จสักที เออเดี๋ยวฉันขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ก็ไปสิ มาบอกฉันทำไมอ่ะ
เออค่ะ
โม ไปกินข้าวเถอะไป
เฮ้ย จะไปยังไงเหรอพี่ งานยังไม่เสร็จเลย ไอเดียตันหมดแล้วเนี่ย พี่เพิ่งคิดงานได้แล้วเหรอ
ยังอ่ะ แต่หิว
ทั้งคุณไข่มุก ทั้งลูกค้า เร่งงานกันยิกยิกยิกเลยเนี่ย จะทำไงดีอ่ะ
อืม พี่ว่า เอางานของน้องใหม่มามาแก้ไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ มันจะดีนะ มีเขาโครงแบบอยู่แล้วอะแก้นิดแก้หน่อยก็เป็นงานเราแล้วแหละ งั้น เอามาเลยเนาะ
เออ เอาเลย
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
อืม เออคุณมุกคะ นี่งานของพี่กับพี่พึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาไปเสนอลูกค้าได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อื้อหือ งานดีมากเลยนะคะพี่โม อย่างนี้ลูกค้าต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ แต่มุกดูคุ้นกับงานแบบนี้มากเลยค่ะพี่โม
เออคุณมุกคะ ขอดิฉันดูหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เอ้ย นี่มัน นี่มันงานของดิฉันนี่ เธอสองคนเอามาได้ไง
อะไร งานเธอเราจะมาอยู่ที่ฉันได้ไง
ใช่ มั่วแล้ว เธอนี่นะชอบแอบอ้าง ทำไมถึงชอบเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่มีปัญญาทำเองไง
ค่ะ คุณมุกไม่ต้องไปเชื่อนางนะคะ เราสองคนน่ะช่วยกันทำงานนี้
ทำไมเธอสองคนมีนิสัยแบบนี้ล่ะ ขโมยมันสมองของคนอื่นมาใช้ ยังจะมาว่าฉันอีก
อืมพี่โมคะ เทคนิคแนวเสื้อผ้าทอมเพลย์มันคืออะไรเหรอคะ
เออ
อ๋อ เป็นภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ หมายถึงภาพลวงตา เป็นการสร้างเอฟเฟกต์สามมิติลงบนผ้า นอกจากจะเป็นกิมมิคเพื่อสร้างความสนุกแล้ว ยังใช้เพื่อปรับปรุงรูปร่าง หรือเพิ่ม layer ได้ด้วยนะคะ
อืม ว่าแล้วว่าเทคนิคนี้คุ้นๆนี่พี่พึ่ง พี่โม ที่ตอบไม่ได้เนี่ย แสดงว่าเอาผลงานของพี่หญิงมาใช่ไหม ตอบมาสิพี่
ขอโทษนะคะ พี่พี่ขอโทษ
พี่ขอโทษค่ะ พี่สองคนที่ทำตัวแย่มากเลยนะคะ ฉันจะฟ้องคุณพ่อ
เออเออเอออย่านะคะ อย่าอย่าอย่านะคะ พี่พี่แค่ไม่อยากให้เขาต้องไปพบลูกค้าตอน present งานนะคะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
ก็คุณไข่มุกก็ดูสิคะ เนี่ยค่ะเนี่ย รอยสักเต็มตัวขนาดเนี้ย ถ้าไปพบลูกค้าต้องขายงานไม่ได้แน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณไข่มุก ลูกค้าชั้นสูงทั้งนั้น เขาคงรับไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ เพราะเขาเห็นพนักงานมีรอยสักแบบนี้นะคะ
พี่หญิงฝากเลยค่ะ ค่ะ ฉันสักไว้ตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกละค่ะ พี่สองคนฟังนะ หนังสือทุกเล่ม บอกไม่ได้จากหน้าปก ถ้าเราไม่เปิดอ่านมัน จิตใจคนก็เช่นกัน ไม่สามารถบอกได้จากภายนอกนะคะ ฉันจะบอกให้คุณพ่อพักงานคุณสองคน โดยไม่ให้เงินเดือน และถ้าคุณสองคนยังไม่สำนึกอีก ก็เตรียมหางานใหม่ได้เลย เออ ไปค่ะพี่หญิง ไปคุยงานกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
พี่บอกแล้วว่ารอยสักมันไม่เกี่ยวกับการ